ความลับทางจิตวิทยาเกี่ยวกับผู้คน ถ้าคนคนหนึ่งนอนมากเกินไป แสดงว่าเขากำลังไม่มีความสุข ถ้าคนคนหนึ่งหัวเราะบ่อย แม้กับเรื่องไร้สาระ แสดงว่าเขารู้สึกเหงาอยู่ข้างใน ถ้าคนคนหนึ่งพยายามช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นตลอดเวลา คุณคงไม่คิดเลยว่าลึกๆแล้วพวกเขาเองต้องการการสนับสนุนนั้นบ่อยแค่ไหน แต่พวกเขาเลือกที่จะไม่บอกปัญหาของตัวเองให้กับผู้อื่น ถ้าคนคนหนึ่งโกหกบ่อย อาจจะเป็นเพราะเขาไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าคนคนหนึ่งพยายามทำตัวเด่นอยู่ตลอด น่าจะเป็นเพราะเขาไม่ได้รับความรักหรือความสนใจมากพอในอดีต ถ้าคนคนหนึ่งร้องไห้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ แสดงว่าเขาบริสุทธิ์และใจดี ถ้าคนคนหนึ่งมักจะก้าวร้าว มันหมายความว่าเขามีความเจ็บปวดอย่างรุนแรงภายในที่พวกเขาซ่อนไว้ ถ้าคนคนหนึ่งพูดน้อยเวลาอยู่ในกลุ่มคนหมู่มาก นั่นเป็นเพราะพวกเขาเข้มแข็งทางจิตใจ พวกเขารู้ว่าคนฉลาดฟังมากกว่าพูด ดังนั้นพวกเขาจึงให้คุณค่ากับคำพูดตัวเอง สี่คนที่คุณต้องให้อภัย ถ้าคุณจริงจังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต และเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน คนแรกที่คุณต้องให้อภัยคือ พ่อแม่ของคุณ ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือจากไปแล้ว คุณต้องให้อภัยพวกเขาอย่างเด็ดขาดสำหรับทุกความผิดพลาดที่พวกเขาเคยทำในการเลี้ยงดูคุณ คุณควรจะขอบคุณพวกเขาที่ให้ชีวิตคุณ คนที่สองที่คุณต้องให้อภัยคือ แฟนเก่า คนรักเก่า หรือความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตาม คนที่สามที่คุณต้องให้อภัยคือ คนอื่นๆในชีวิตคุณที่เคยทำร้ายคุณ ไม่ว่าจะในทางใดชำระล้างชีวิตให้สะอาด ให้อภัยและลืมมันไป และคนสุดท้ายที่คุณต้องให้อภัย คือตัวคุณเอง หยุดแบกความผิดพลาดในอดีตติดตัวไปกับคุณด้วย นั่นคืออดีต และนี่คือปัจจุบัน